เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป
آماده ای؟ بجنب.
น่าอับอายที่พวกแกเข้ามาประเทศเราเพื่อมาเข่นฆ่าเรา ทั้งนั้นที่รู้ว่าเราเป็นผู้ก่อการร้าย
ทุกหน่วยรับทราบเริ่มต้นภารกิจได้ ขอย้ำเริ่มต้นภารกิจได้ สิบแปด ชั่วโมงก่อน ฉันได้รับสายจากกระทรวงความมั่นคงของชาติว่ามีนาวิกโยธินที่อยู่ในการคุมขังที่ฉันมีเรื่องต้องพูดด้วยหน่อยทหารอย่างที่เรารู้กันคือเรากำลังต่อกรกับผู้ก่อการร้ายข้ามชาติอิหร่านอยู่นายอยากให้เราเชื่อว่ามีอาวุธชีวภาพอยู่และซอแมนอยู่เบื้องหลังอย่างนั้นเหรอเราคือหน่วยจู่โจมฉับพลันทหารฉันเชื่อว่าพวกนายเอามันอยู่นิวเคลียร์ยังอยู่ในมือผู้ก่อการร้ายคุณไม่ใช่แค่เดินหนีไปเฉยๆนะเราไปสืบให้รู้กันนาวิกหมอบลงกับพื้น ฉันบอกว่าให้หมอบลงกับพื้นไง นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ แกเป็นคนผิด และฉันรู้ว่าเบื้องหลังชั่วๆของแกมันเป็นยังไง Battlefield สาม วันนี้ battlefield ดอท คอม